ขุดเงินล้านนะครับ ขุดเงินล้าน เอาไหม เตาะเสื้อไหม ผมติ๋มไง เตาะหิมๆ
เอา
โอ้ ทมถิ่ม มันนำเลย
น้ำ
นี่เตะเลย ฮึม
น้ำอย่างว่าบ่อนี้มันเป็นบ่อน้ำ
นี่ ใครก็ไม่ทุบ อ่างเบ้อเร่อเลย โอ้
มีทุบอันตราย
ระเบิดถังขี้ ฮึม ฮึม ฮึม
มันหันแห้งบ่น้ำน่ะบ่
มันแห้งไอ้เผือ
แห้งเผือ เต็มหนึ่ง มาเอาไหมสมบัตินะ ถิ่มไว้หลายปีแล้ว
แม่นเมียน